ก็ซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โยมจริง ต้องไต้หวันเลย ชาวหอของเรา
เนี่ยเจอวันจบดาว TikTok ค่ะไปซื้อมงกุฎดอกไม้
ขอบคุณนะคะ YouTube เย้ โอ้ยจะร้องไห้เอ้ยคิดถึง เอ้ยแต่งหน้าเสร็จแล้วโทนนี้ no glitter no วิบวับหน้าห้ามปลาทู ตามนี้ค่ะทรงผมเรา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 กว่าๆนะคะ เราต้องไปรายงานตัวก่อน 7:30 ซึ่งก็คือมารายงานตัวตรงนี้นั่นเอง ก็จะลงทะเบียนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้เข็มวิทยาฐานะมานะคะ ซึ่งหลังจากนี้ไปก็คือเราไปฝากโทรศัพท์นะคะ คงจะไม่ได้ถ่ายอะไรเพราะว่าต้องเข้าซ้อมทั้งวันเลย
เพราะ
ว่าไปตอนที่ซ้อมเสร็จกันฮะ
ก็คือแบบตั้งแต่เช้ายันตอนนี้เพิ่งได้โทรศัพท์แล้วเราก็ซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ โยมจริง แล้วดูหน้าแบบ ไปหมดแล้ว
หลังจากนั้นเพื่อนก็แกะกล่องจุ่มกันนะคะ ก็คือวันนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ซ้อมจนกว่าจะได้อะแก แล้วทีนี้เราก็ต้องรีบเดินทางไปที่นครปฐมกันต่อนะคะ เพราะว่าวันที่ 10 วันพรุ่งนี้เราต้องทำการซ้อมใหญ่ แล้วก็ซ้อมรวมกับคณะอื่นๆที่พระราชวังสนามจันทร์ด้วยค่ะ
ของแบบ
บอกเลยว่าการรับปริญญามันช่างเป็นอะไรที่พลุงพลังถ้ามีคนมาช่วยถือก็คงจะดี
สุด แกก็คือว่ามานครปฐมแล้วครับ คือเหนื่อยมาก แบบว่าหลังจากเราซ้อมรับเสร็จแล้วใช่ปะปาไปประมาณ4 โมงเย็น ซึ่งวันนี้เนี่ยเราต้องมาต่อที่นครปฐม เพราะวันพรุ่งนี้เรามีรายงานตัว6 โมงเช้านะคะ ก็คือแบบเหนื่อยมากแทบไม่ได้ถ่ายคลิปเลย อันนี้เราก็มาถึงที่ห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน อันนี้พักที่เดอะพราวนะคะ เพราะว่าเป็นที่พักที่ไม่ไกลจากมอศิลปากร สนามจันทร์มาก เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน และอันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกจากมอให้เรามานะคะ ที่มีตามมหาลัยตรงนี้ด้วย แกฉันชอบมากเลยเว้ย มันเป็นแก้วเก็บความเย็นใช่ไหม ของ Type So ด้วย นี่ อยากได้พอดีเลย แล้วเป็นสีเขียวที่แบบว่า สีเขียวเนี่ยซับที่เราชอบด้วย เป็นเขียว feel เขียวอะไรวะ มันไม่ใช่เขียวเวอริเดียนวะ แล้วก็ไม่เขียว มันเหมือนเขียวมัทฉะ นี่ มันก็จะทำให้เราชอบกินน้ำหวานมากขึ้น เพราะมี แก้วน้ำ เก็บความเย็นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่เพื่อนให้มาในวันนี้นะคะ นี่เป็นขนม แล้วก็มีเป็น สมุดเล่มเล็กๆน่ารักน่ารักนะ แล้วก็มีเป็นอันนี้น่ารักมาก เป็นยางน้องหมี And finally is เป็นกระจก เรายังไม่ได้ให้ใครสักคนเลยอะเพราะว่ายัง ไม่ได้เจอเพื่อนเลย ขนาดอยู่ที่เพชรบุรีดูมีโอกาสมากที่สุดแล้วนะ ที่จะแบบว่าได้เจอเพื่อนให้ของเพื่อนก็คือแบบไม่มีเลย ซ้อมเสร็จก็คือทุกคนต่างรีบมาที่นครปฐมในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปเตรียมเข้าแถวลงทะเบียนแล้วก็เตรียมซ้อมรับปริญญานะคะ น่าจะไม่มีเวลาถ่ายให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ ไว้เจอกันตอนซ้อมเสร็จเลยฮะปิ๊ง
Morning ค่ะทุกคนแต่งหน้าทำผมเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นชุดครุยของเราที่เมื่อวานเราลืมโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นชุดครุยแบบเช่านะคะ ไม่ได้ซื้อ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเข็มวิทยาฐานะของเราป.ตรีจะเป็นสีทองแดงนี่ก็จะเป็นแถบสีของคณะวิทยาการจัดการ
ของ และ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัณฑิตของเรานะคะ
620 นั่นเอง
เหมือนเดิมค่ะทุกคนเตรียมไปซ้อมเอาโทรศัพท์เข้าไม่ได้ครั้งนี้เรามีภาพบรรยากาศจากวิดีโอไลฟ์ของมหาลัยมาให้ดูนะคะทั้งหมด
แต่ มี
6 คณะด้วยกัน คณะวิทยาการจัดการเป็นคณะที่รับสุดท้ายเลยก็ไม่นานมากนะคะ
แต่
เพื่อนเอาของมาให้ด้วยนะคะ
Thank you.
เดี๋ยวเจอกันวันรับจริงนะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ้ยจะร้องไห้
เออคิดถึงแกเวนนี่ฉันเอามาให้แกเลยนะ
โอ้ยไม่อยากร้องไห้ อุ๊บเอาหล่น
มันหล่น เดี๋ยวพวกเราให้เดี๋ยวเราจะเจอกันวันจริงอยู่ใช่ปะ
เออ
โอ้ย คนแล้วแก๊งชาวหอของเรา
ดาว TikTok ค่ะ
คณะเราก็คือส่วนใหญ่จะมารวมตัวกันที่ตึกศึกษาศาสตร์นะคะ เพราะว่าเป็นที่ฝากของพอดี กว่าจะซ้อมเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะคะยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเศร้า
คือ
เกดเกดคนสวย
อุ้ยถอด
ไม่ได้เจอกันแบบนานมากๆเลย
อยู่มปกติก็ไม่ค่อยเจอ แล้วก็
มีใครกลับมอ
เนี่ยเจอวันจบ
เพิ่งเจอกันมาจบ
เท่านั้น
เจอกัน
เพื่อนไปเรียนอีนี่ไปไหน
อุ้ยขอบคุณค่ะ thank you thank you โอ้โห
ถ่ายเสยมาก
<laughs> อุ้ยนี่เราชอบความรถแบบว่าของให้ใครบ้างเนี่ย หรือของตัวเอง คนเอามาให้น่าจะเยอะ
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่เราได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆ แล้วก็พบปะเพื่อนๆ ความจริงยังมีอีกหลายคนเลยนะ ที่เราอยากถ่ายรูปด้วยแต่ประเด็นคือเหนื่อยมากและคนก็เยอะและอีกส่วนหนึ่งก็คือหากันไม่เจอค่ะ
มัน
ทุกคนคือเราจะต้องตรวจ ATK นะคะ ในวันที่ 13 แล้วก็ส่งผลตรวจภายใน 11 โมง เดี๋ยว เรามาตรวจกัน นอนเพิ่งตื่นด้วยสภาพแบบ โอเค one two three เป็นลบนะคะ ถ่ายส่งไปแล้ว
และในวันนี้แม่ๆของเราก็เดินทางมาถึงที่กรุงเทพนะคะ เพื่อจะเตรียมรับปริญญาของเราในวันพรุ่งนี้กัน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์อีกหนึ่งไอเทมก่อนวันรับปริญญาที่เราอยากแนะนำก็คือซิลิโคนรองเท้าสำหรับคนที่เท้ากว้างแบบเรายังกันรองเท้าหลวมได้ด้วยคือดีมากเลยค่ะและคืนวันสำคัญแน่นอนเราก็จะต้องมาร์กหน้าเพื่อเตรียมพร้อมสภาพผิวกันก่อน
สำ และ
ในวันจริงของเราเราจ้างช่างแต่งหน้านะคะกฎเรื่องการแต่งหน้าคือมีเยอะมากเศร้าสุดคือห้ามกรีดอายไลเนอร์อะแก
และ เศร้า
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่าเราสวยแบบ natural อยู่แล้ว ที่พี่ช่างแต่งให้เรานะคะ ก็จะออกเป็นโทน matte คือแบบโทนเหมือนแต่งหน้าตามราศีเลยอะส่วนเรื่องทรงผมนะคะ เขาบอกพวกเรามาว่าจะต้องรวบเก็บและนี่ก็คือทรงผมที่เนียบที่สุดที่เราเคยทำมาเลยในชีวิต
หมด
เราก็มาถึงพอดีเลยค่ะประมาณตี 5 นักศึกษาที่มาถึงแต่เช้าแบบเราก็มีประมาณหนึ่งเลยนะคะ
ครึ่ง
ซึ่งเราว่ามันพอดีควรเผื่อเวลาไว้เยอะๆสำหรับการเข้าห้องน้ำในตอนเช้าหรือว่าฝากของนะคะ
เลย อันไหนดี น่ารักหมดเลยอ่ะ
เลย
อันน่ารัก
เป็นแบบ เป็นอัน อันนี้
อ๋อ อุ๊ย เดี๋ยวนะ งั้นเราเอาอันนี้ละกันขอบคุณนะคะพี่มี่
ได้เลย
เย้
หลังจากนั้นก็เป็นเวลาที่พวกเราจะต้องไปรายงานตัวแล้วก็เตรียมเข้ารับแล้วทุกคนตื่นเต้น พอออกมาจากหอประชุมแล้วก็มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมเลยตอนที่เรียนอยู่ยโสธร วันนี้ก็คือบอกตัวเองไว้ว่าต่อให้เหนื่อยสักแค่ไหนเราต้องได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆ เพราะว่าในอนาคตน่าจะเจอกันได้ยากเราดีใจมากที่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะ
สุด
มีทั้งเพื่อนในสาขา เพื่อนต่างสาขา เพื่อนที่ไปแลกเปลี่ยนด้วยกันกลุ่มชาวเวียดนามและก็ไต้หวันนะคะทุกคนนอกจากนี้ก็ยังเหลืออีกเพียบเลยนะ
ทั้งกลุ่ม คือ
ที่เราตั้งใจจะไปถ่ายรูปด้วยแต่ก็คือหากันไม่เจอ
อุ้ยแกงไต้หวัน Come from ไต้หวันเลย ถ่ายรูปด้วยกัน แชะแชะโอเค This is my vlog ตอนนั้นเจอน้องน้องยังแบบพูดอังกฤษอยู่เลย แต่ตอนนี้น้องพูดไทยกับเราได้แล้ว เก่งมากๆเจสซี่เก่งมากๆ
ถ้าถามว่าบรรยากาศวันจริงคนเยอะไหม ตอบเลยค่ะว่าเยอะค่ะ ร้อนด้วย แต่มันก็คือวันสำคัญวันหนึ่งของพวกเรานะคะอันนี้ก็มีถ่ายคอนเทนต์กับเพื่อนๆด้วย
ค่ะ
วิวก็คือคนที่อยู่กับเราบ่อยที่สุดรู้สารทุกข์สุขดิบกันทุกอย่างบีมก็คือเป็นคนที่ใจดีสุดๆและห่วงเพื่อนเสมอ
รู้ บี เป็น ส่วน
คนนี้เป็นนัก support มือหนึ่ง
พี่เกดก็คือไปไหนไปกันไม่เคยซีเรียสเลย
ส่วนไมค์ก็คือคนที่ใจดีและมีเมตตาเสมอ
และคนสุดท้ายหนู
แม้จะเป็นเด็กใหม่ที่สุดในแก๊งพวกเราก็คือเหมือนสนิทกันมานาน
แต่
ในช่วงโควิดอ่ะคือนี่โดดเดี่ยวมาก ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ชวนเรามาอยู่ด้วย
ไม่งั้นก็คงได้ใช้ชีวิตคนเดียวแบบเหงาๆ
สุดท้ายก็ได้มาเจอพวกแกคือขอบคุณจริงๆ และสุดท้ายก็คือยายเบน you are my safe zone as always เป็นคนที่เวลามีอะไรอ่ะ
คือ
แกก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ และเป็นที่ปรึกษาได้ตลอดอ่ะ คือขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่เราได้มาเป็น roommate กัน พอถ่ายรูปอะไรด้วยกันเสร็จก็ถึงคิวที่บ้านของเราแล้วฮะ คือเราบอกให้ที่บ้านอ่ะไม่ต้องรีบมาเอง เพราะว่าเราจะได้แบบรีบไปถ่ายรูปอะไรนู่นนี่นั่นกับเพื่อนให้เสร็จนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนาน
เย้ Thank you.
เธอใส่สูทสิคะเขาจะถ่ายรูป
ไหนลิเรียกอะไร
ลิจะให้อะไรลิจะให้อะไรนะเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เงียบ
จบการศึกษาทั้งทีเราก็ต้องขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะ คือเป็นทั้งนัก support และ investor คือ feel grateful มากๆเลย และความบังเอิญคืออะไรรู้ป่ะแก เมื่อ 20 ปีที่แล้วอ่ะ เรายังเป็นเด็กและนั่งตักพี่สาวเราในวันรับปริญญาอยู่เลย พอมาในวันนี้กลายเป็นฉันมีหลานให้นั่งตักในวันรับปริญญาฉันด้วย สุดท้ายต้องขอบคุณสถาบันคือไม่เคยอินขนาดนี้จนถึงขั้นวันเรียนจบการที่ได้มาเรียนท่องเที่ยวศิลปากรเหมือนเป็นโชคชะตาเลยอะมันอาจจะดูเว่นเวอร์หน่อยนะทุกคน แต่ก็การอยู่ที่นี่มันทำให้เรารู้ว่าเราชอบอะไรและมี passion กับอะไรมากขึ้นพอเรียนจบแล้วก็คือคิดถึงมหาลัยมากๆ อยากบอกน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะว่าใช้ชีวิตในมหาลัยให้คุ้มนะจ๊ะ